ตอนนี้กลับมาการเมืองกันก่อน เพราะว่าแน่นอนเรากำลัง go big นะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่ง go small ตัดสินใจออกจากการเมืองอีกแล้วเหรอ
แต่ก็ยังต้องเรียกว่าบิ๊กอยู่นะคะก็คือบิ๊กน้อยนะคะ
ครับ
<laughs> เราจะไปเรียกว่า small น้อยไม่ได้ ต้องเรียกบิ๊กน้อยนะคะคือคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ถ้าเราจะพูดถึงเก้าอี้โตเบลเลอร์ก็คือเก้าอี้กระทรวงกลาโหมนะคะ ก่อนหน้านี้รายชื่อที่ออกมาเนี่ยมีชื่อเยอะมากบิ๊กป๊อตบิ๊กน้อยบิ๊กเล็กคุณสุทิน
ครับ
แต่หนึ่งในนั้นคือบิ๊กน้อยนะคะพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา ซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็เหมือนจะมีข่าวว่าจะมานั่งเก้าอี้กระทรวงนี้ไหม
ครับ
แล้วมันอาจจะเกิดปัญหาภายในพรรคหรือเปล่าว่าเอ๊ะเข้ามาพลังประชารัฐเนี่ยเพื่อที่จะมารับตำแหน่งอะไรไหมล่าสุดบิ๊กน้อยลาออกแล้วค่ะเซ็นใบลาออกแล้วแล้วบอกนะคะ ให้เหตุผลแบบนี้บอกว่าไม่อยากจะอยู่เพื่อขวางหูขวางตาใคร
นี่ถ้าผมเป็นคนพาดหัวข่าวผมจะพาดแล้วนะบิ๊กน้อยน้อยใจลาแล้ว
อาจจะไม่ได้น้อยใจก็ได้
ไม่แต่ว่าผมดูจากคำพูดที่ให้สัมภาษณ์มันดูแบบดูน้อยใจนะ
เอาเป็นรายงานข่าวก่อนความเคลื่อนไหวก่อนก็แล้วกันนะคะเป็นความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐนะคะตอนแรกเนี่ยบอกว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเป็นอดีตประธานที่ปรึกษาและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะเขียนใบลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วนะคะโดยระบุในใบลาออกว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับพรรคพลังประชารัฐอีกต่อไปเพราะไม่ได้มีบทบาทใดในพรรคแล้วที่ผ่านมาเป็นเพียงทีมงานส่วนตัวของบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นทีนี้อันนี้แหล่งข่าวเนี่ยเปิดเผยบอกว่าบิ๊กน้อยเนี่ยให้เหตุผลในการลาออกว่าไม่อยากอยู่ขวางหูขวางตาใครเพราะหลังจากที่มีชื่อชิงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็มีบางคนติติงว่าไม่มีบทบาทอะไรในพรรคทำไมถึงมีชื่อได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเลยทั้งที่ไม่เคยไปขอตำแหน่งอะไรเพราะว่าก็ประกาศไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าช่วยงานพลเอกประวิตรเนี่ยไม่ได้หวังตำแหน่งอะไรเลยแล้วก็ไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะให้โควต้ากลาโหมกับพลังประชารัฐอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจก็เลยตัดสินใจลาออกดีกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานด้านกีฬาเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้ถนัดการเมืองมาตั้งแต่ต้นแต่ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาช่วยบิ๊กป้อมอันนี้แหล่งข่าวนะคะแต่ล่าสุดเจ้าตัวคุยกับทีมข่าวเนชั่นเลย
ครับ ครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ยอมรับนะครับว่ายื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตามที่เป็นข่าวนี่เท่ากับว่าเป็นการลาออกรอบ2แล้วนะกลับมาครั้งนี้ก็ลาออกอีกครั้งเหตุผลก็คือเกรงใจบิ๊กป้อมเกรงใจท่านพลเอกประวิตรไม่อยากให้ท่านต้องลำบากใจโควต้าเราก็ได้มาแค่4ที่นั่งที่ผ่านมาก็กลับมาช่วยงานพลังประชารัฐเพื่อจะแบ่งเบางานของบิ๊กป้อมไม่ได้คาดหวังตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่กลับมามีคนมองตนไปอีกแบบก็เลยไม่อยากจะอยู่เป็นสมาชิกต่อเพื่อทำให้บิ๊กป้อมต้องไม่สบายใจเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางพรรคและไม่ต้องการมีตำแหน่งทางการเมืองอยู่แล้วมีเพียงแค่งานที่ได้รับมอบหมายจากพลเอกประวิตรซึ่งท่านให้ทำด้วยความไว้วางใจ ย้ำนะครับว่าตัวบิ๊กน้อยหรือว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเนี่ยท่านเคยเข้าร่วมกับพลังประชารัฐ2ครั้งครั้งแรกนะครับมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคช่วงที่พลเอกประวิตรก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ๆถ้าจำกันได้ประมาณ 3-4 ปีก่อนจากนั้นท่านก็ลาออกไปเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับไปกับผู้กองธรรมนัสที่ถูกขับออกจากพรรคไปไปมาเหมือนจะมีปัญหากันท่านก็ออกจากพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับยุติบทบาทกับเศรษฐกิจไทยแล้ววันดีคืนดีก็หวนกลับมาร่วมงานกับพลังประชารัฐเพื่อช่วยงานบิ๊กป้อมอีกครั้งแล้วก็โชว์ connection การเมืองในการประสานงานที่ทำให้หลายคนฮือฮาคือไปดึงทั้งคุณสนธิรัตน์ทั้งคุณอุตตมะอดีตเลขาธิการและอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกลับมานะครับร่วมทำพรรคพลังประชารัฐใหม่เพื่อสร้างบารมีและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นกับพลังประชารัฐนะครับให้เข้า concept แล้วก็เรียกว่าให้เข้า motto ของพลเอกประวิตรแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมพอกลายเป็นประเด็นว่ามีภาพท่านไปรับประทานอาหารไปกินชาบูที่ห้างดังใจกลางเมืองกับทางบิ๊กป้อมก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยคิดไปไกลว่านี่ไงมาคุยมาตกลงเรื่องโควต้ารัฐมนตรีหรือเปล่าท่านจะมาเป็นโควต้ารัฐมนตรีกลาโหมของพลังประชารัฐไหมถ้าได้ตำแหน่งนี้ไปแน่นอนว่าตำแหน่งอื่นก็ต้องถูกลดลงหรือเปล่าโควต้าของพลังประชารัฐก็เลยกลายเป็นประเด็นบิ๊กน้อยบอกโอ้โหไปกินชาบูกันแบบสบายๆไปกันทั้งหลายคนภาพจับมาวงกันมาเหลืออยู่2 คนจริงๆไปเป็น10แบบนี้หลานๆบิ๊กป้อมก็ไปกันเยอะท่านก็ย้ำอีกครั้งว่าท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วแล้วเรื่องที่หลายคนพยายามจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ทางการเมืองที่สลายม็อบเสื้อแดงเมื่อปี
คิดเหมือนกัน นั่นน่ะสิคะ
53 ท่านก็มีเกี่ยวข้องแม้ว่าตอนนั้นท่านจะเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกแต่ท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้รับผิดชอบเรื่องการชุมนุมทางการเมืองเลยตอนนี้โดนโยงไปกันใหญ่ก็เลยตัดสินใจเนี่ยเพื่อไม่ให้บิ๊กป้อมต้องลำบากใจไปดีกว่า
ค่ะ แล้วเอาจริงๆชาบูร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่แล้วใครๆก็อยากไปลอง
ผมอยากกินมากร้านนี้
ใช่ค่ะร้านนี้ก็คนเริ่มเยอะนะคะอ่ะสรุปว่าไปกัน30คนแต่คนก็โฟกัสก็คนจำได้อ่ะก็จำบิ๊กป้อมได้อ่ะบิ๊กป้อมไปนั่งข้างๆใครก็ข้างบิ๊กน้อยอ่ะ
ฮะ ขอภาพนั้นใหม่ได้ไหมผมชอบมากเพราะมันเป็นเคาน์เตอร์มันจะเป็นเคาน์เตอร์แล้วโต๊ะมันจะอยู่ด้านหลังพอถ่ายมุมนี้โฟกัสนี้แล้วมันหลุดเฟรมเห็นแต่หน้าของพลเอกประวิตรกับพลเอกวิทย์มันก็ไม่แปลกที่จะเหมือนกินกันสองถ้าเอาแค่ภาพนี้หลุดออกมานะ
ใช่ แต่ถ้าภาพนี้ไปกินชาบูแล้วโอ้โหโยงไปถึงว่าเก้าอี้รัฐมนตรีนี่ก็
ฮะ
แต่ก็มันช่วงนี้นะที่มันเป็นช่วงจัดตั้งโผครม.
ครับ ก็ ไม่แปลกมันขึ้นอยู่ว่าคนไปรับประทานเป็นใครแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าไปรับประทานช่วงไหน
ด้วย นี่ถ้าชวนนักการเมืองใครอีกสักคนสองคนไปนี่ก็คงถูกโยงกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
แค่นั้นแหละ ครับ